สวัสดีครับพี่น้องครับพอกับปลาปลาปิรันย่า ชาแนล อีกแล้วนะครับพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้บ่าวปลากะสิมาเฮ็ดหลังคามุง มุงหม่องไว้กระดูกให้เฒ่าแม่ นะครับ เพราะว่าแม่แท้ๆของบ่าวปลาเพิ่นได้เสียชีวิตลงแล้ว ก็ได้ประมาณยี่สิบเอ็ดปีแล้วครับ พอดีหลังคาเก่ามันก็มีอยู่ แต่มันเป็นกระเบื้อง มันก็สิถือง่าข้าวง่าหยังเทิงๆนี่ครับมีต้นข้าวหรือว่าบกข้าวน้อยข้าวหยังตกมาใส่เนาะพี่น้องเนาะ มันก็เลยแตก แตกมันฝนก็ตกถือเพิ่นครับ บ่าวปลาก็เลยว่าสิมาเฮ็ดหลังคาใส่เพิ่นใหม่ เนาะพี่น้องเนาะ เอาติดตามรับชมด้วยครับเด้อบ่าวปลาสิเฮ็ดจังไดบ่าวปลาก็บ่บ่เป็นช่างนะครับก็เฮ็ดเพราะมันมีหลังคาแล้วก็สิ ห้างหยังที่เอากระจกมาติดให้เพิ่น เนาะพี่น้องเนาะ ติดตามรับชมนะครับพี่น้องเด้อ อันดับแรกนี่ทุบหัวเขาก่อนครับ ทุบออกเลย บ่าวปลาที่ทรงสมัยใหม่เห็นแม่ครับโมเดิร์น แก้ว นี่ครับมีหอดกันสาดในตัวไปเลย แต่ว่าเขาต้องหาใหม่มาค้ำไว้ด้วยครับนี่ ค้ำไว้ปูนยังสิติด เดี๋ยวบ่าวปลาไป หาใหม่มาค้ำไว้ก่อนเด้อครับพี่น้อง ต่อไป ครับบ่าวปลาก็ได้หาใหม่มาค้ำไว้เรียบร้อยแล้วครับเป็นโมเดิร์นเลยเปลี่ยนโมเดิร์นนี่เพิ่น บ่าวปลาฝังใหม่เลย เนาะบ่าวปลาได้ติดแก้ไปแล้วครับ เขาก็สิได้ไปสมปูนครับบัดนี้ นี่มีปูนเดี๋ยวจะเอาทรายอยู่นี่ล่ะ เดี๋ยวบ่าวปลาจะไปสมปูนกันเด้อครับเด้อ หยุดหยุดสมไปสมปูนกัน นี่ครับพี่น้อง บ่าวปลาก็ได้ไปสมปูนมาแล้ว นะครับ เดี๋ยวบ่าวปลาไปหาน้ำจักหน่อยกันครับ สไตล์โมเดิร์นครับ เอาครับพี่น้องครับบ่าวปลาก็ได้เฮ็ดไว้แล้ว ก็ได้เอาปูนเอาหยังใส่ไว้นะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวปลาก็สิรอให้เพิ่นปูนเพิ่นหมาดๆปูนมันแห้งหมาดๆซะก่อน นะแต่จังสิเอามาแต่งให้มันเรียบมันงาม นะครับ เดี๋ยวนี้มันปูนยังเหลวอยู่มันมันแต่งบ่ได้นะครับพี่น้องเนาะ อ่ะคลิปนี้บ่าวปลาก็ ขอหยุดคลิปไว้ตรงนี้ก่อนสักก่อนนะครับเนาะเพราะว่ามื้อนี้บ่าวปลาก็มาเฮ็ดคลิปเป็นหลังคา โอ้ หลังคาแนววางกระดูกแม่บ่าวปลาให้พี่น้องเบิ่งนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวปลาหน่อยเด้อครับเด้อที่สำคัญกดติดตาม กดติดตามมันช่องปลาปิรันย่า ชาแนล ให้บ่าวปลาหน่อยเด้อครับ ผู้มาติดตามแล้วก็ขอบคุณหลายๆผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้ววันนี้กดติดตามก็ กดติดตามให้บ่าวปลาหน่อยเด้อครับพี่น้องเด้อคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับสวัสดีครับ